ครับผมสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี คนหากิน Video ทุกท่านครับสวัสดีปีใหม่ครับผม วันนี้ก็มาดักหนูปีใหม่นะครับดักหนูวันปีใหม่เลย วันนี้มีเหยื่อสามเอ้ยวันนี้มีเหยื่อสองสูตรครับที่จะมาดักกันนะครับวันนี้ เหยื่อแรกมันจะแปลกๆหน่อยนะครับผมใช้ เนี่ยปูเผาครับ ปูเผาสูตรลุงเนตรพาลุยนะครับกับไฮแซบนั่นแหละ <laughs> นะครับอันนี้สูตร ปูเผาสูตรลุงเนตรครับ ผมลองไปหาปูมาเผาแล้วก็ดักดูนะครับ สูตรสองครับ สูตรดั้งเดิมเลย ที่ได้ผลมาตลอดนะครับ ข้าวโพดครับกับ หัวเชื้อไอไหมลพบุรีสีจางๆนี้อาจจะ ผมเติมน้ำเปล่าเพิ่มนะเหมือนมันจะหมดแล้วผมก็เลยเติมน้ำเปล่าเพิ่มไว้ มันก็กลิ่นเดิมนะครับ ผมลองฉีดกับตัวแล้วก็ผมลองฉีดใส่มือแล้วก็ดมแล้วก็เป็นกลิ่นเดิมครับกลิ่นไม่หายนะครับตอนแรกมันเหลืออยู่หน่อยเดียวนี่นะครับ ที่สามครับอุปกรณ์ผมลองเอามาอันนึงผมทำได้อันเดียวผมลองทำอันนึงดูนะครับนี่ ก็จะเป็นบ่วงครับบ่วงดีด ลองมาดักทางดูครับนี่ครับเอาใส่กระป๋องกาแฟให้มันกลมๆครับ กระป๋องไหน พวกขวดไปจะใหญ่ไปครับอันนี้มันก็อาจคล้องคอหนูอะไรได้หมดทุกอย่างครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปเริ่มดักกันครับนี่ละไม้นี่นะครับผมเจอไว้แล้วนี่ อันนี้น่าจะเป็นหนูน้อยครับ นี่ นะครับรูหนูน้อยนะครับ นะครับรูหนูน้อยนะครับว่ามันเอาปูมากินอยู่หลังแรกผมจะดักใช้ปูเผา นะครับนะผมจะดักให้ดูนะครับนี่นี่รอยทางวิ่งออกไปเนี่ย มาหลังแรกผมจะดักปูเผานะครับมาเริ่มดักกันเลยครับมาครับเราจะมาลองดักกันครับนี่ครับเหยื่อ ปูเผาครับนี่ เผาเมื่อกี้ครับเผาเสร็จกองฟางเลย ยุ่ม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 ฟางมาเผาเลยครับ ประมาณสิบเอ็ดตัวครับปูนะครับ ไม่รู้ออกมาครบเปล่าครับในกองฟางน่าจะมาครบนะครับ หลังแรกลองปูเผาเลยครับ ผมลองกินปูปูเนี่ยนะครับดัก สูตรนี้ก็ไม่เคยลองคือกันครับ เคยเห็นแต่ลุงเนตรดัก แล้วก็ชีวิตง่ายสไตล์ลูกทุ่งครับ เท่าที่ผมเห็นนะ ครับ จับ ไล่ใส่เลยครับนี่อย่าโฟกัสได้ดูว่าอ่านี่ครับ จับไล่ใส่ไปเลย นี่ครับ เดี๋ยวปูต้องให้มันแน่นหน่อย นี่แหละ เดี๋ยวขอใส่ปูให้มันแน่นก่อนนะครับ นะครับผมเสียบปูให้แน่นแล้วจะดักกันเลย ลองครับ ปีใหม่นี้ไทยดักยาวๆ เคลียร์ให้มันดีๆกันครับ เสร็จแล้ว ปูเผาครับ เดี๋ยวมัดเชือกก่อน เผื่อหนูติด หนูเล็กหนูน้อยก็ไม่รู้ครับมัดไว้กัน มันก็สามารถลากได้แหละครับ เสียงเขาเปิดเพลงอะตอนนี้ก็ บ่ายสามนะครับ บ่ายสามสี่สิบแปดนี่ครับ ปูเผาเราใช้แบบนี้เลย ห่วยมดจะขึ้นไหมเนาะนี่ ครับมันเอาปูกินอยู่นู่นๆครับ นั่นๆนะครับกาบปู นะครับ อ่ะไปดักต่อไปครับ ครับหลังนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเพราะมันตั้งกล้องไม่ได้ครับ มีแต่หญ้า หลังนี้ใช้เหยื่อทีเด็ดเราครับ เห็นไหมครับ ใช้ทีเด็ดเราอืมเป็นรอยทางวิ่งขึ้นมาเนี่ยครับวิ่งขึ้นไปเลย วิ่งไปเลยครับ ครับเจาะช่องไปเลยครับ เออมาที่เราดักวันนี้นะครับก็จะไปดักป่าอ้อยตรงนี้ด้วยเพราะผมมาเลาะไว้โอ้ยรอยหนูเนาะ ใช้ได้เลยทีนี้ก็มีทางหนูอยู่ครับไม่รู้ว่าจะได้ใส่บ่วงหรือไม่ได้ใส่นะครับก็ต้องรอดูครับ นี่นะครับดักด้วยเหยื่อเด็ดเราเนี่ยแหละครับ ไปใส่กันต่อครับผม มาเดี๋ยวหลังนี้ผมจะลองดักให้ดูนะครับ เอาขาหนีบขาตั้งกล้องเลยครับเอากล้องใส่ขาเอาโทรศัพท์ใส่ขาตั้งกล้องแล้วก็ขาหนีบเอา นี่ครับ ประมาณนี้ครับ กับ Modify นะครับนี่ Modify มาครับ ง้างใส่เลยอันนี้ก็จะประมาณ อะไรอะ ประมาณห้านิ้วห้านิ้วหกนิ้วนี่แหละครับประมาณหกนิ้ว เนี่ย แต่จับเลยครับ ทางหนูนะครับนี่รอยวิ่งขึ้นมานี่ ทำกออ้อยเนี่ย นะครับ ก็จะใส่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอแบกใส่ดีๆก่อนครับ เสร็จเรียบร้อยครับแบบนี้ นี่ครับ เดี๋ยวปูเผา นี่ เห็นไหมครับ เริ่มมีมดเนี่ยมีมดมาไต่อยู่เพื่อแบกโดนรังมันแล้วมั้งครับ ทางมันวิ่งเนี่ย วิ่งขึ้นไปนี่ วิ่งขึ้นไปนะครับเลาะไปนี่ อะไรครับ แล้วก็วิ่งเนี่ยครับเลาะ กออ้อยเนี่ยครับ วิ่งเลาะขึ้นไปนี่ ไปหากับดักแล้วนู่นนะครับไปใส่หลังต่อไปครับเหมาะเหมาะ หลังนี้นะครับดัก เหยื่อทีเด็ดเรานะครับ เหยื่อข้าวโพดครับ เหยื่อข้าวโพดกับหัวเชื้อที่เด็ดนะครับ นี่ ฉีดเข้าไปเลย หมานี้ก็ไม่เคยมาดักหนูเหมือนกันนะครับ มาเลาะไว้แล้วมันเห็น โอ้ยนี่กูจะเลาะหาทางหนูได้ นี่แหละ มัดเชือกครับทีนะ เดี๋ยวขอมัดก่อนครับ ครับหลังนี้ที่ดักก็เพราะว่าเป็นรอยทางนะครับ รอยทางลงมาจากกออ้อยนะครับ ลงมาเนี่ย สังเกตดีๆครับ ครับ วิ่งไปนี่ครับวิ่งไปนี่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 ไปครับดูดิครับ มันจะเป็นโพรงไปนะครับนั่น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 แหละครับไปอย่างนั้นแหละ แล้วก็เจอใส่ทีเด็ดเราไปไว้เลย เผื่อมันถึกนะครับไปใส่หลังต่อไปกันครับ ครับหลังนี้ใส่เหยื่อทีเด็ดของไอ้ไหมนะครับ นะครับเป็นรอยทางครับ นี่ครับ ใส่เหยื่อทีเด็ดเราไปเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับเป็นรอยทางวิ่งนะครับ สังเกตดีๆนะครับมันจะวิ่งออกมาจากทางนะครับ เห็นไหมครับเตียนๆนั่นนะวิ่งไปนู้นนะครับ อ่าเห็นรอยทางใช่ไหมครับนั่นนั่นแหละครับทางหนู แล้วก็ใส่ทีเด็ดเราไว้เลยครับถึกแน่นอนแจ๋วครับ ครับหลังนี้ใช้บ่วงนะครับบ้านผมก็จะไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ดินแข็งครับมันปักยากจะเป็นบางหมายนะครับที่ดินมันจะปักง่ายนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับลวดบ่วงนะครับให้ดูใกล้ๆ ครับ เห็นไหมครับนั่น จะเป็นวงกลมอยู่นี่นะครับ นี่ครับอ่าจะเห็นครับ ทางมันจะวิ่งขึ้นมานี่ครับ วิ่งขึ้นไปนี่จางๆนะครับถือไปถือก็ ก็ต้องลุ้นด้วยกันนะครับ กับไม้นี้ ไปใส่หลังต่อไปกันครับ โอ้โหมาขุยแต่ว่าหนูไม่ใหญ่ครับขุยหนูนี้ ขุยหนูน้อยครับนี่ ผมก็เลยใส่ไว้เลยนะครับ อืม นี่ครับ ก็เลยใส่ไว้นะครับ นะครับขุยครับ หนูเป็นหนูเป็นไม่ใช่หนูใหญ่ครับหนูน้อยหนูดูตรงนี้ครับ นี่ครับสังเกตดูดีๆรูจะหน่อยเดียวครับแต่ว่าเป็นดูถ้าอะไรจะเป็นพวกหนูพุกแล้วครับ หนูไม่ใหญ่มากครับดูแล้วนะครับ เป็นหนูน้อยครับเดี๋ยวหลังต่อไปเราจะใช้เหยื่อสูตรลุงเนตรพาลุยดักครับ นี่มาดักในป่าอ้อยแล้วนะครับนี่ มาดักกันนี่ครับ นี่นะครับไปรีบไปแล้วดักดีกว่าครับ หลังนี้นะครับโอ้โหลอย ไม่รู้ว่ารูหรือว่ามันขุดหากินนะครับนี่ นี่ครับ ลึกลงไปข้างล่างนี่แหละครับเออนะครับรูมันนะ แต่ว่ารอยหนูใหญ่ขุดครับตรงนี้นี่ โอ้ยผมก็เลยใส่เหยื่อปูไปเลยครับนี่ เหยื่อปูปูเผาครับนี่ปูเผาไปเลยครับนี่ นี่ครับปูเผาเผาหอมๆเนี่ยครับรอยมันขุดหนูใหญ่นะครับนี่ครับรอยทางมันวิ่งออกไปนู่นนั่น รอยทางวิ่งออกไปทางนั้นแหละครับ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับ ติดไปติดก็จะลุ้นด้วยกันแล้วครับไปใส่กันต่อไปครับ หลังนี้ดักด้วย ทีเด็ดแล้วครับข้าวโพดเป็นรอยขุดมันกินหน่อยนึงนะครับ ครับเราเห็นรอยมันขุดกินหน่อยนึง ก็ใส่ไปเลยครับเผื่อว่าจะเป็นหนูไซส์กลางๆครับไซส์ใหญ่ๆเอ้ยยิงแก้วเลยนะครับ จะติดไม่ติดก็ต้องลุ้นด้วยกันละครับนี่หมายนี้ไป แล้วก็ไปใส่หลังต่อไปกันครับ ครับหลังนี้เป็นรอยกัดนะครับ ดูท่าเป็นรอยกัดหนูน้อยครับเพราะมีขี้ด้วยนะนะครับเป็นหนูน้อยนะครับอย่างเงี้ย ครับแล้วก็ใส่เหยื่อ ข้าวโพดไปเลยครับใส่ปูเผากลัวมดมันจะขึ้นนะครับผมก็เลยใส่ข้าวโพดไปครับ ครับรอยกัดมันเป็นต้นอ้อยนะครับ ต้นอ้อยน้อยครับกับต้นหญ้าอะไรไปแล้วครับเนี่ย รอยกัดแบบนี้ก็สวยครับแก้วครับแก้ว นี่ครับ หลังนี้เป็นรอยแบบนี้นะครับทางครับจะเป็นทางวิ่งนะครับผมก็เลยใส่เป็นเหยื่อ ปูเผาครับ ทางวิ่งนะครับไปกัดอยู่ตรงนี้นะครับใกล้ๆกันเลยมีขี้อยู่หนูไซส์กำลังสวยเลยครับแบบนี้ ไซส์กำลังสวยเลยครับนี่ครับแบบนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเป็นนี้เลยก็เดี๋ยวหลังนี้จะถ่ายดูเป็นหลังสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมขอรีบดักก่อน เดี๋ยวมันจะค่ำก่อนนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับเนาะจะหมานไม่หมานก็ ต้องถ่ายให้ดูนะครับก็ไปเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ